นักเรียน วันนี้วันนี้เราเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการทำแอนิเมชันคือ เอาอะไรนะแอนิเมชันนะ แอนิเมชันโอเค วิธีการทำง่ายๆจาก Canva นะครับไปนะครับ สมมตินะครับ เดี๋ยวครูจะให้หัวข้อว่าให้ได้ทำเรื่องอะไร สอดคล้องกับเพลงอะไรนะครับ ไอตัวนกของเราเนี่ย เอามาจากไหนครับ องค์ประกอบใช่ไหมครับคราวนี้ มันมันเคลื่อนไหวในการบินอยู่แล้ว แต่คราวนี้เราจะบังคับให้นกตัวเนี้ย บินไปทางนั้น ทางนี้นะครับอ้าวครูกองเล่น play ดู เห็นครับว่ามันสามารถเลื่อนตามที่เราได้ วิธีการทำทำอย่างนี้ดูดีนะ วิธีการทำนะครับครูเริ่มจากอันแรกเลยนะฮะ <coughs> วันนี้เราจะสร้างงานด้วย Presentation สิบหกต่อเก้า แน่นอนนะครับ เพราะงานของเราจะลง ลงแพลตฟอร์มที่เป็นโซเชียลด้วยอ่าโอเคครับ สมมุตินะครับ วันนี้คุณครูจะสร้างเพลง สำหรับเด็กอนุบาล เช่นเพลงเป็ด เอาง่ายๆครับ เสร็จแล้ว ครูใส่พื้นหลังให้เขาก่อน พื้นหลังไปหาที่ไหนครับ หาง่ายๆมากเลย ไปหาในทุกอย่างหาที่อะไรครับ องค์ประกอบยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างนะครับอ่ะ เอาภาพพื้นหลังอันนี้ แล้วครูอยากได้เป็ดยกตัวอย่างให้เฉยนะครับ เป็ดไปหาที่ไหนครับ แน่นอนครับ พิมพ์คำมาเลยว่าเป็ด เสร็จแล้วครูอยากได้ตัว เลือกไปเลย อยากได้ตัวนี้ยกตัวอย่างนะครับ ครูได้เป็ดมาหนึ่งตัว งานของเราวันนี้ ครูต้องการให้เป็ดมันเคลื่อนไหวจริงๆแล้วมันสามารถใส่การเคลื่อนไหวได้ใช่ไหมใช่ไหมครับ เช่น เนี่ยไปใส่การเคลื่อนไหวได้เนี่ยเนี่ยมันมีเห็นไหมขั้นพื้นฐานเห็นไหมครับ แต่วันนี้เราจะสร้าง แอนิเมชัน วิธีการทำงานนะครับ วิธีการทำงานคือเมื่อนักเรียนอยากให้วัตถุชิ้นไหนที่มันมีการเคลื่อนไหววิธีการทำครับ แตะไปที่เคลื่อนไหว ครูยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเป็นงานของนักเรียนจะเป็นแบบนี้ หน้าจอนักเรียนเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ นะนักเรียนได้เป็นหนึ่งตัว นี่นะครับ วิธีการทำให้มันเคลื่อนไหว ดูต่อครับ ให้นักเรียนแตะมันจะมีคำว่าเคลื่อนไหวข้างล่าง ใช่ไหม มีคำว่าเคลื่อนไหวนะ อันนี้คือจุดไคลแม็กซ์ของการทำแอนิเมชันนะครับ กดเคลื่อนไหว เมื่อกดเคลื่อนไหวแล้ว ภาพต่อไปมันจะขึ้นเนี่ย เคลื่อนไหวแบบสร้าง จะมีรูปผึ้งขึ้นมา นักเรียนก็ทำการ ตัวอย่างนะครับนักเรียนกดไปที่เคลื่อนไหว แต่นักเรียนจะอยู่ข้างล่าง นะ มันจะมีคำว่าเครื่องมืออ่าดูอีกทีนะครับ ดูอีกทีนะครับ เนี่ยคำว่าเคลื่อนไหว แล้วก็คำว่าเครื่องมือ เห็นไหมครับ เครื่องมือกดเข้าไปจะเจอรูปผึ้ง ขออีกทีนะ เข้าไปคำว่าอะไรครับ
เคลื่อนไหว
เคลื่อนไหวแล้วก็ เครื่องมือเราจะเจอรูปผึ้งนะครับ ถ้าเราเจอรูปผึ้งแล้วยกตัวอย่างนะครับครูแตะไปที่เป็ดไปเคลื่อนไหว แล้วก็ครูสร้าง แอนิเมชันคลิกเข้าไปและครูก็เอานิ้วของเราไปคลิกที่เป็ดไปเลยครับครูลากไปเลยครับ สังเกตมีเส้นไหมครับ อ่าครูลากไปเลยครับอ่าเป็ดตัวนี้ออกไปแล้วครับปรึกออกไป เรียบร้อยครับ เสร็จสิ้นเห็นไหมครับว่ามันเดินตามเรามาแล้ว เห็นไหมครับ เราสามารถสร้างขึ้นมาได้ยกตัวอย่าง เราอยากจะไม่มีเป็ด เราอยากจะให้มันมีนก เราพิมพ์คำไปว่านก นกคนนี้มันมีทั้งรูปภาพ ถ้าเราเลือกกราฟิกมันจะขยับได้ นะ ตรงนี้มันมีเรียกว่าทั้งหมดภาพถ่ายวิดีโอ แต่เราเลือกกราฟิก คุณเจอนกตัวนี้แล้วไปเลยครับ เอามาใส่ เจกเช่นเดียวกัน เราต้องการให้นกฝูงเนี้ย นกตัวเนี้ยบินเข้าไปอ่าอยากได้นกสองตัว เดี๋ยวค่อยว่ากัน เสร็จแล้วเหมือนเดิมครับ ไปที่นกไปที่ตำแหน่ง ถ้าเป็นนักเรียน อ่าถ้าทีเราไปที่เคลื่อนไหว เราก็ไปถามว่าอื่นๆใช่ไหม หาคำตัวผึ้งให้เจอไปเลยครับครูบินเลยครับ อ่าครูบินเลยครับ บินไปบินไปบินไปออกนอกจออ่ะบินย้อนกลับเรื่องของเธอ อ่ะลองดูครับเล่น เห็นไหมครับ มันก็ไปพร้อมเป็ด อ่ะย้อนกลับมา อันนี้คือวิธีการสร้าง แอนิเมชั่นให้มันเคลื่อนไหวง่าย ๆ ได้ อันนี้พอเข้าใจยังครับ พอเข้าใจยังครับ โอเค วันนี้นอกจากเราจะสร้าง แอนิเมชันที่มันเคลื่อนไหวแล้ว วันนี้เราจะมาสร้างงาน สร้างสื่อการสอนประกอบเพลงที่เราสนใจ เว้นวรรค วันนี้เราจะทำเพลงเด็กอนุบาล เด็กอนุบาล ถ้าเราเปิดเพลงข้างฟังแล้วใช่ไหมภาพเป็นส่วนสำคัญไหม ภาพเป็นส่วนสำคัญ ถ้า ภาพมาเลอะเป็ดอันแค่เนี้ย เด็กจะมองอะไรครับ เช่นเพลงเนี้ยเพลงเกี่ยวกับเป็ด อะไรที่สำคัญมากครับในในเพลงนี้ ก็ต้องเป็นตัวเป็ดใช่ไหมครับ เราทำงานเพื่อสื่อให้เห็นถึง จุดสนใจของเด็กคนนั้นด้วย เป้าหมายเราคือเราสร้างงานเพื่อให้เด็กอนุบาลนะ โอเค อันนี้พอเข้าใจนะครับ การสร้าง แอนิเมชั่นใช่ป่ะ อ่านว่าไงวะ แอนิเมชันแบบง่ายๆ อันนี้เข้าใจนะ แล้วคราวนี้นักเรียนไปประยุกต์ใช้เองนะครับ โอเคนะโอเค รู้เรื่อง